โอ้เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่เราเนี่ยคือก็ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมไปแล้วแหละ
ครับ
เจอกับซาอุดิอาระเบียค่ะ แต่ว่ามันก็มีเกมที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้มันมีเกาหลีอ่ะที่มันมีเรื่องนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องเกาหลีแต่ว่าพอมาในไทยเนี่ย
เกาหลี 3 เท่า นะ สารัตตัวจริง11 รายชื่อเป๊ะ
มีการเปลี่ยน
ก็ที่เราบอกไง
ก็ใช่เขาเรียกว่าคาดการณ์
มีแค่โกที่ เอ้าแต่เราคาดการ10
ถูกต้องพี่ตุ๊กคาดการณ์ถูกต้องโค้ชเนี่ยคาดการณ์ถูกต้อง
โค้ชเตี้ย
แต่ความเจ๋งของอิชิอิคือเฮ้ยเปลี่ยนแบบคือปกติเขาก็เปลี่ยนอะครึ่งที่นี่เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเลยอะลงไปเล่น
เปลี่ยนทั้งทีมใช่ เข้ารอบแล้วไง
เข้ารอบแล้ว
แล้วผมว่าด้วยความที่แบบ ที่2ที่3เนี่ยจริงๆมันก็หนักพอนะยกเว้นเจอเกาหลีถูกไหม
แต่ยังไงรู้ป่ะแต่มันเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะหูป๊อปซื้อใจนะเป็นเราอย่างเงี้ยเรานั่งอยู่ข้างสนามเอาไปเป็นตัวสำรองแหละก็คง
ใช่ ใช่ โอ้ถูกต้อง ไม่ได้ลงหรอก
นี่คือแบบ พวกไม่รู้นะนี่จินตนาการว่าไปลงเล่นแล้วเชื่อใจว่าเล่นได้เหมือนกันลงไปทำให้เต็มที่แล้วผลก็คือในสนามอ่ะโอ้โหเมื่อวานนี้ก็เต็มที่จริงๆอ่ะ
พวกแกได้ลง ใช่ ครับ
เราเจอกับซาอุดิอาระเบีย
แต่ซาอุเขาก็ชุด2เหมือนกัน เปลี่ยนเหมือนกันนะครับแล้วดูครับโอ้โห ต้องยอมรับว่าคู่เซนเตอร์อ่ะจักรพันธ์ไพสุวรรณอ่ะปกติแกเล่น
ค่ะ
BG แกเล่นหลัง3การที่มาจับเป็นเซนเตอร์คู่เนี่ยก็มีช่องกับสุพรรณนะครับแล้วก็เสียจุดโทษนะฮะจากจังหวะนี้ตอนแรกสรานนท์เซฟรอบแรกมาแล้วนะด้วยเท้า
โอ้โห
นะครับแล้วลูกนี้โหเห็นทีมงานบอกว่าโค้ชจุนพูดในใช้ปากเตะบอลว่าเอ้าผมว่าเซฟได้ เพราะว่า
เอาจริงเหรอ
พี่จุนแกรู้จักสรานนท์ตั้งแต่อยู่ขอนแก่นครับก่อนไปเชียงรายฮะ
อืม
แกชมเด็กคนนี้มานานมากแล้วครับว่าหน่วยก้านดีตัวใหญ่สูง1.87 เมตรนะฮะแล้วดูครับจากจังหวะที่เป็น Talk of the Town มาดามแป้งเฮนะฮะใน social media มาดามบอกดู VAR ไหมดู VAR ไหม มายกอะไรเนี่ย
อย่าว่าแต่มาดามแป้งเลยค่ะนี่คือแบบแล้วนั่งดูอยู่ปิดไฟมืดๆลูกนอนอยู่ข้างๆสองคนนึกออกปะกรีดลูกตื่นอะโกรธมากอะ
เฮก็เฮไม่ได้ สรุปมันตรงตาข่ายไปกี่ลูกครับเนี่ย
แล้ว เมื่อวานน่าจะ1
ธีรศักดิ์เผยพิมาย
2 3 4 ลูก
4 ลูก ไทย 2แล้วก็ซาอุ2นะก็ล้ำหมดนะฮะ
4 ลูกนะคะ
เฮ้ยเห็น VAR แล้วเจ๋งเหมือนกันนะ
แต่ VAR เขาดี
ดีกว่าพรีเมียร์ลีกนะ
นี่ VAR เขาดีกว่าพรีเมียร์ลีกอีกว่าไม่ได้
เหมือนทำ เทคโนโลยีเดียวกับ UCL ใช่ดียืนตำแหน่งดีมาก
แล้วเนี่ยดูดิดูสลานนท์ดิโอ้โห แล้วเรานะคนเมื่อวานนะอยากจะทวิตแต่กลัวอยากจะโพสต์ในลงใน X โพสต์ไปแล้วล่ะแต่ลบกลัวเดี๋ยวทัวร์ลงบอกญี่ปุ่นอาจจะไปยืมผู้รักษาประตูไทยไปสักคนก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ ผมว่าแต่ซูซูกิมันก็ไม่ไหวจริงๆโกญี่ปุ่นมันเลอะเทอะมาก
เพราะ ผู้รักษาประตูเราดีจริงๆ
ดีทั้งคู่เลย 3 คนเลย
คือโอเคอาจจะมีจุดอ่อนในบางประการแต่มันเป็นธรรมดาแต่ว่าในการ
ใช่
ในโอเวอร์ออลในทั้งหมดของภาพรวมของการเป็นผู้รักษาประตูอะ
ใช่ฮะ
ดีอะ
แล้วนี่ยิมวอลชิตนะฮะโหจังหวะนี้สันติภาพเป็นคนที่ใช้เท้าซ้ายได้ดีมากนะทั้งที่เป็นคนถนัดขวานะครับเปิดไปเนี่ยมงมาเสียดายครับวอลชิตกันที่เสียบำเพ็ญรับไม่นิดเดียวนั้นแต่ยิงดีนะ โหแบบคือ2ลูกเนี้ย มันไม่ได้ประตูนะแต่ว่ามันได้ใจนะว่าแบบเฮ้ยโอ้โหแกเล่นกับซาอุอย่างนี้เลยนะ
ใช่
เนี่ยแล้วดูสรานนท์ยืนตำแหน่งแต่ละลูกนะผมว่าวิธีการยืนเขา
นี่
ผมละไม้คล้ายคลึงกับปีเตอร์เช็คนะ
อืม
ในมุมมองผมนะเวลาแบบเขายืนตำแหน่งเพราะเช็คเป็นหมายถึงปีเตอร์เช็คนะเป็นโกที่แบบไม่ได้เร็วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
position ดีอะเนี่ย และไอ้ลูกที่โดนล็อก หักข้อยิงอะนึกว่าจะเสียแล้วนะ
แล้วไปเซฟอยู่นะมันก่อนถึงเส้นน่ะโอ้โห
ไปเอามือควักออกมาได้อะ
น้ำตาจะไหลอ่ะบอกจังหวะนั้นน่ะนี่ไม่ใช่อีกจังหวะหนึ่งใช่ไหม
โอ้ ใช่อันนี้
ช่วงท้ายๆเกม
โดนจับล้ำหน้าเหมือนกันหลุดเราว่าเอ้ยโดนแล้ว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 นะฮะตรงนี้มันหมดปัญญาอีกแล้ว
เนี่ยใช่มันมีหลายจังหวะที่ คุณผู้ชมนึกออกไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ
เราโดนแล้ว
มันจะจังเงียไว้อย่างเงี้ยเราอ๋อเรียบร้อยโดนแน่นอนแต่มันนี่มันไม่ได้ไงคือแบบดีมากอ่ะ
แต่ลูกนี้เราก็พูดตามตรงก็ลัคกี้เหมือนกันนะ
ใช่
เพราะว่าถ้ามันถอยอีกนิดนึงครึ่งสนามนี่คือไม่ล้ำไง
ก็คือ ใช่
โดนยิงนี่ฮะโอ้โห เมื่อวานเราก็โดนพับในช่วงนึงแหละ
ใช่ค่ะ
สารัชอยู่เย็นก็พยายามมากเลยนะ จังหวะโดนสวนฮะเข้าพวดไปหน่อยครับ แล้วดูทางขวาตรงนี้ปกติเราก็เสียแล้วนะ สกัด
เนี่ยเห็นไหมดูดิ
โชว์เข้าข้างนิดนึงนะฮะ สารัชนี่ทำงานหนักมากนะฮะเมื่อวานเล่นดีมาก
ใช่เมื่อวานมีสารัชคือดีมาก
โอ้โห นี่คือก็ ด้วยการไม่ได้ลงมา2เกมนะหมายถึงไม่ได้เป็นตัวจริงนะ
ค่ะ
แล้วลูกนี้ฮะ ตอนนั้นเราคิดในใจมันต้องโดนสักลูกอ่ะมันโดนโถมมาตลอดเลยหักข้อยิงนะครับซึ่งโอนาน่าโดนอีกแล้ว <laughs> เพราะลูกนี้โอนาน่าเสียให้แคเมรูนโอ้สรานนท์
โทษนะ
แม่เชียงรายทักจริงๆสุดยอดมาก
สุดยอดเนาะ
น่าจะเป็น man of the match นะเขาเหนียวจริงๆ
ใช่รู้สึกว่าเมื่อวานเนี้ยน่าจะไม่ว่าทางการจำไม่ได้แต่ว่าน่าใช่เป็นน่าจะเป็น Man of the Match แหละซานนท์เนี่ย
ดูฮะโอ้โห <laughs> เต็มข้อมากเลยหลุดกรอบนิดเดียว
ดูดิ ดูแล้วมันชื่นใจ <laughs> เนี่ย
ไม่เสียประตูเลยนะ แล้วบอลมันเข้าทางมากเลยนะจริงๆโมเมนตัมเมื่อวานเราจะพังทลายไปแล้วนะ ตอนที่เสียจุดโทษแล้วถ้าเสียประตูนะอ้าวไม่เสียอีกเว้ย
ใช่ใช่โอ้โหถ้าประตูนั้นถ้าเกิดเสียจุดโทษตอนนั้นแล้วเป็นประตูนะ หลังๆเรา
นั่นน่ะ
มันน่าจะส่งผลในเกมเหมือนกันแต่ว่าพอมันเซฟได้ใจมันมา
ใช่ ใช่การเซฟจุดโทษได้นี่ไม่ต้องห่วงเลย <laughs> มีคนบอกว่าแอดมินปอเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ <laughs> SS นะฮะ
ไม่ เมื่อกี้ที่ขำ
โอ้จะแจกของยังลำบากอีกเว้ย
ป๊อปไอ้ที่ป๊อปพูดอยู่แล้วนี่นะขำอ่ะคืออะไรรู้ป่ะขำ SMS ที่บอกว่าเมื่อวานอยากดูเกาหลีเตะบอลได้ดูละครได้ดูซีรีส์เกาหลีเฉยเลย
คือเขาหาว่าเกาหลีแกล้งแพ้แกล้งเสมอเหรอ
ก็เดี๋ยวเล่ากันเดี๋ยวเมาส์กันเรื่องนี้
ค่อยมาว่ากัน
นะเมื่อวานเอางี้ถามคุณผู้ชมดีกว่าคุณคิดว่าใครเป็น Man of the Match ในใจคุณ
นี่ไงข้อความ SMS
นี่นะก็เมื่อวานเนี่ยสลาคือ
ครับ YouTube เพียบเลย
Man of the Match ของเกมเนี่ยสลานนท์ได้แหละเพราะเซฟไปเยอะมากแล้วก็
ครับ
ฟอร์มดีจริงๆโดดเด่นจริง
คือถ้าเซฟจุดโทษได้มันได้แต้มแบบ
ๆใช่
เยอะๆอยู่แล้วนะครับ
นะคะสุดยอดมากแล้วสุดท้ายไทยก็ทำได้นะคือยันเสมอซาอุดิอาระเบียเอาแบบว่าอย่าเรียกว่ายันเสมอเลยมีหลายจังหวะที่ถ้าเกิดได้ก็คือเรามีลุ้นได้เหมือนกันน่ะ
ใช่ฮะ
นะคะ ก็ มี1แต้ม
ว่าอิชิอิก็เอานะ
ทำให้ทั้งหมด โอ้ยเอา
<laughs> ตอนแบบ
เซนเซเอาอยู่เลย
ด้วยความที่แบบว่าเราก็กลัวโดนซาอุยิงไงเอาจริงๆชนะไหมในทีมมันก็คงไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นหรอกแต่แบบต้องยิงขึ้นนำเพื่อที่แบบโอกาสเสมอก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นำไปก่อนนะเพราะเขาก็ไม่รู้จะยิงเราเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับก็ต้องหน่อย
แต่ถ้าคนดูอ่ะมันคิดได้ไงเอ้ยถ้านำ โซนมีนะ
ใช่ เจอกันอีกแล้วเลยนะเจอแบบเจออย่างนี้เนี่ยเจอขอเบอร์ได้เลยนะเพราะเจอบ่อยมาก
<laughs> เจอเกาหลีนะ
<laughs> คือโอ้โห เราไม่ต้องเจอกันบ่อยขนาดนี้ก็ได้3รอบอะไรอย่างเงี้ย
เจอ3 รอบ นี่ฮะ ข้อความทาง YouTube เอกฉันท์มากเลยนะครับ
สลานนท์ค่ะ
Man of the Match
นะ
ส่วน SMS ด่าเกาหลีอยู่
<laughs> คือสุดยอดอะแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะเราอะนับถือใจอิชิอิตรงที่แบบ คือมันทำได้นะการเปลี่ยนตัวสำรองลงอย่างเงี้ยแต่มันต้องใจกล้ามากนะหนึ่งใจกล้าเชื่อใจลูกทีมมากๆและต้องมั่นใจว่า
ใช่ เห็นด้วยฮะ ใช่
เขาเรียกอะไรอะคำพูดหรือว่าแบบ ที่พูดกับทั้งทุกคนน่ะ
ครับ
มันต้องเป็นเมสเสจที่แข็งแรงพอป๊อปได้บอกใช่ป่ะเพราะว่าเฮ้ย
ใช่
ความเชื่อใจที่มีให้นักเตะทั้งกลุ่มที่เอาไปอ่ะคุณเล่นแทนกันได้
ใช่ตอนนี้
มันไม่ได้ใช่ว่า
ผมว่าทีมชาติไทยอยู่ในมือของอิชิอิเลยนะ3เกมเนี่ย
โอ้โห มี
เด็กไม่ฟังก็บ้าแล้วอ่ะ
ความหวังมากบอกตรงตาจะไหล
ไม่อย่างที่พี่ที่หนาพูดเห็นด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าอย่าง international อ่ะถ้าไปเปลี่ยนบอลทัวร์นาเมนต์ยูโรหรืออะไรนะต่อให้เป็นเกม3ฝรั่งเศสเข้ารอบแล้วอ่ะก็ไม่ทั้งทีม
ก็ไม่แบบนี้ไม่ขนาดนี้
เต็มที่คือ 5-6 ตัวอ่ะเอาลงตัวไปประคองนิดนึงแต่นี่คือ11คน
ใช่
<laughs> โอ้โห
เปลี่ยนแบบ <laughs> เปลี่ยนแบบซาอุก็ยังงงอ่ะเอากันงี้เลยอ่ะ
กล้าเว้ย
เออแล้วประเด็นคือลงไปเล่นเปลี่ยนสำรองหมดแต่สู้ได้อ่ะ
เอาอยู่นะ สู้ได้ฮะ
เออมัน
เฮ้ยมันทำให้เราเห็นนะที่สารมันชัดเจนเลยนะว่าถ้าหากวินัยดีแผนดีแล้วทำตามโค้ชจริงๆอะนะคือไม่ได้สงสัยในแผนแท็กติกนะ เอาใครลงเนี่ย มันก็ทดแทนกันพอได้นะ
ใช่ ฟุตบอลแบบนี้เป็นฟุตบอลที่ระบบต้องเข้าใจความเข้าใจระบบต้องแข็งแรงมากเพราะพอเขาลงไปเล่นปุ๊บเขาสามารถลงไปใส่ได้ทันที
ใช่ ใช่ฮะ อืม
แต่การที่มันมหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือการเตรียมทีมมันน้อยมากไง
ครับ
คือเคยถามคุยไปในนี้กับพี่แชมป์เขาบอกว่าเขาอาจจะมองตอนนั้นพี่แชมป์บอกว่า มันเขาเรียกอะไรอะอิชิยังไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นหรอกสิ่งที่มันทำได้คือเหมือนกับเรื่องกระตุ้นสภาพจิตใจแต่ว่าในการวางแผนระยะยาวเราก็ยังต้องให้เวลาเขา
อืม ครับ
อยากให้จดจำไว้ว่าช่วงเวลาเนี้ยมันดีแต่อนาคตถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงมีความผิดพลาดมีการอะไรก็ตามที่มันสะดุดบ้างอ่ะต้องใจเย็นๆเหมือนกันนะ
ต้อง
มันต้องเป็นแผนระยะยาว แต่คือเห็นอย่างเงี้ยโอ้โหแค่เริ่มต้นอ่ะ
ผมมาผลงานขนาดนี้ รอบแรกเอเชียนคัพคุณไม่เสียประตูเลยนะ
โอ้ ใช่แล้วเนี่ยคือเราถึงแบบมหัศจรรย์ใจมากเลยว่าอิชิทำยังไงให้ระบบ มัน เขาทุกคนเข้าใจในทางที่จะเล่นในระยะเวลาอันสั้น
ก็ ด้วยความที่เขาคุมไทยลีกมาด้วยแหละ
ใช่รู้จักนักเตะ แบบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับอ่ะนี่สถิติฮะ
อ่ะนี่ค่ะขออ่านให้ชื่นใจอิชิอิกับสถิติใหม่ของช้างศึกในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะคะเป็นกุนซือทีมชาติไทยคนแรกที่พาทีมไร้พ่ายในรอบสุดท้ายนะ
ครับ
เป็นกุนซือเอเชียคนแรกที่พาไทยเข้ารอบน็อกเอาท์ขนลุกเก็บแต้มในรอบแบ่งกลุ่มมากที่สุดตลอดกาลก่อนหน้านี้คือแค่4 เรามี 5นะคะรอบนี้แล้วก็ครั้งแรกที่ไม่แพ้ใครในรอบแบ่งกลุ่มครั้งแรกที่เป็นคลีนชีทในรอบแบ่งกลุ่ม
นี่5 คะแนน ครับ พอสุดท้ายเนี่ยเหลือเชื่อมาก
และบอกเลยว่าตอนนี้อันดับโลกอย่างไม่เป็นทางการของไทยติดท็อป100แล้วค่ะ
เป็นไงฮะ โอ
อ้ยู่อันดับที่100 เป็นการกลับมาในรอบ19ปีครั้งสุดท้ายที่ไทยติดในอันดับ1ถึง100คืออยู่อันดับ94ถ้าน่าจะไม่ผิดตอนนั้นปี2548
เอเชียไทยแลนด์